วันนี้เราจะมาชมในส่วนของแหล่งเรียนรู้ในอำเภอลำทับนะครับ ของจังหวัดกระบี่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับมามาดูกันนะครับแหล่งเรียนรู้ที่เราจะมาดูในชุมชนนะครับ ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ ของคุณวิจัยจำนงรัตน์นะครับที่ ตำบลทุ่งไทรทองอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ครับ เดี๋ยว จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกัน ตอนต่อไปได้เลยนะครับ ครับก็วันนี้นะครับเราจะมา ดูในส่วนของโคกหนองนาโมเดลแหล่งเรียนรู้ในอำเภอลำทับนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมารับชมรับฟังนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในส่วนที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็ ก็คือเรียกว่าอะไรครับคุณวิทยากรครับ
คือในส่วนที่เรายืนอยู่นะครับเป็น บริเวณสระ สระน้ำซึ่งสระน้ำลูกนี้เนื้อที่หนึ่งไร่ครับ ซึ่งเรามีการเลี้ยงปลาตอนนี้ปลานี้เพิ่งเลี้ยงได้ประมาณสักเดือนได้ครับก็เลี้ยงปลาบึก นะครับซึ่ง ปลาบึกจะ มีชื่อเสียงอยู่ที่แม่น้ำโขงนะครับแต่พันธุ์ผมไปเอามาจาก จังหวัดพัทลุงนะครับเป็นเป็นแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ ตัวหนึ่งก็ประมาณสามกิโลที่ใส่ในนี้นะครับ นอกจากปลาบึกแล้วยังมีปลาดุก ปลาดุก ถ้าเรียกภาษาพื้นบ้านก็ปลาดุกนานะครับ ซึ่งเลี้ยงตามธรรมชาติ นะครับในส่วนของอาหารนั้นนะครับเราเราจะให้อาหารในเรื่องของ จะพูดว่าปลอด สารเคมีก็ได้เพราะเราสร้างแหล่งอาหารให้ปลาเองนะครับเพราะเรามี เซนด์วิชอาหารปลานะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันมี เซนด์วิชอาหารปลานี้เราใช้ จำพวก ซังข้าวนะครับ ซังข้าวเราดับ ครั้งหนึ่งนะครับ ใช้ดูได้สั่ง สั่งเนี้ยสั่งข้าวเนี้ยครับผมฟางข้าวสั่งข้าว ครับเนี่ยประมาณนี้ครับผม นอกจากสั่งข้าวแล้วเราวิธีทำนะครับผมขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นอาหาร สร้างเป็นต้นสร้างอาหารให้ปลานะครับแรกก็วางซังก่อนนะครับแล้วก็ เรามี มูลสัตว์นะครับมูลสัตว์อาจจะเป็น มูลวัวก็ได้มูล ควายก็ได้ตากให้แห้งนะครับ แล้วเราก็เอาไป วางอีกชั้นหนึ่งที่ที่บนซังนะครับขออนุญาตนิดหนึ่ง นะครับวางวางบน
ครับนี่ก็คือในส่วนของการนำมูลวัวหรือว่าขี้วัวเนี่ยครับก็มาวาง มาวางทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ
แล้วก็เอา
บน ฟางข้าว
เอาฟางข้าวทับบนอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าดีต้องมีรำด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่มีรำ
ครับนี่ก็คือในส่วนของแซนด์วิชปลานะครับเดี๋ยวเรามาชม ตอนต่อไปนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมา ไปดูอะไรกันต่อนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้เลยครับ
อยู่ก็คือ พลังงาน แผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งเราจะใช้เป็นพลังงานทางเลือกนะครับในการ ตีน้ำแล้วก็เราสูบน้ำขึ้นมาใช้ในแปลงโคกหนองนาแห่งนี้นะครับ เราลงทุนประมาณ สามพัน บาทที่จะเติม อุปกรณ์ สูบน้ำขึ้นมานะครับ ที่มันจะมีสวิตช์สองสองตัวนะครับ สวิตช์ตัวแรกก็เป็นสวิตช์ที่ เราสามารถ ให้มันตีน้ำ ตอนนี้แสงยังไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเราจะใช้ สูบน้ำ เราก็ปิดสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วเราก็สูบน้ำ ไดเวอร์จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ ครับ เอ่อตอนนี้มันจะออก ไม่แรงนะครับเพราะว่า ตอนนี้แสงอาทิตย์ มันมีก้อนเมฆบดบังนะครับแต่ถ้า วันไหนที่แดด จ้านะครับก็ขึ้นดีครับ
ครับก็เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของคลองไส้ไก่นะครับก็จะเป็นส่วนต่อไปในส่วนของโคกหนองนาโมเดลแห่งนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังจากวิทยากรกันนะครับว่ามีประวัติความเป็นมายังไงกับคลองไส้ไก่นี้ครับผม
ครับก่อน ที่จะ พูดถึงคลองไส้ไก่นะครับ ขออนุญาต แนะนำ ความเป็นมา เรื่องของโคกหนองนาบูเดลนะครับ ซึ่งจุดที่เราอยู่ที่นี่นะครับก็คือ โคกหนองนาบูเดล ทุ่งไทรทองนะครับหรือว่าของ โคกหนองนาครูชัยสุนีนะครับ เป็นโครงการ ที่กระทรวงมหาดไทยนะครับได้ให้งบประมาณนะครับซึ่ง จะพูดว่าเป็นพระราชโองการของ รัชกาลที่สิบนะครับซึ่งต่อยอดมาจากรัชกาลที่เก้านะครับ ในเรื่องที่ต้องการเพิ่มคลังอาหารให้กับ ประชาชนในท้องถิ่นนะครับในประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับเพราะว่า เราปฏิเสธไม่ได้สำหรับ ความเปลี่ยนแปลงของ ฝนฟ้าอากาศภูมิประเทศสำหรับประเทศไทยนะครับ บางปีก็แห้งแล้ง ที่มีน้ำใช้ก็ไม่มีน้ำใช้ บางครั้งก็มี บางปีก็ฝนตกน้ำท่วม แต่ พออยู่เดือนสองเดือนก็น้ำแห้งอีกนะครับก็ เป็นโครงการที่เพิ่มนะครับเพิ่มแหล่งน้ำ ในเรื่องของการทำเกษตรกรรมในพื้นที่ จากการที่เรา เคยสร้างเขื่อน ซึ่งผลกระทบของการสร้างเขื่อนก็คือคนเหนือเขื่อนไม่ได้ใช้น้ำคนใต้เขื่อนก็ใช้น้ำได้บางสัดส่วนแค่นั้นเองนะครับแต่พอเพิ่มกอง สระน้ำในโคกหนองนาโมเดลนะครับ มันก็จะเพิ่มน้ำแหล่งน้ำให้กับประเทศนะครับนี่คือจุดประสงค์หลักอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนโคกหนองนาโมเดลนะครับมีส่วนประกอบในเรื่องของ สระน้ำมีกองไส้ไก่มีรางขนมครกมีพื้นที่นา มีที่ดอนที่ดอนก็มาปลูกพืชผล ไม้ยืนต้น ปลูกไม้ สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ส่วนที่ลุ่มก็ทำนา ขุดสระเลี้ยงปลานะครับ
ก็นี่ก็คือที่มานะครับของโคกหนองนานะครับ แล้วก็กล่องไส้ไก่ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็มาชมในส่วนของส่วนต่อมานะครับ ก็คือเตาเผาถ่านนะครับ เดี๋ยวมาชม กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับในจุดนี้นะครับเป็นจุดเรียนรู้ในเรื่องของการเผาถ่านนะครับ ซึ่งไม้นะครับไม้เราจะได้จาก ไม้ยางพารานะครับที่เราปลูกเองนะครับแล้วก็ สภาพยางพารามัน มันถามว่ามันเสื่อมมันไม่มีน้ำยางแล้วก็โค่นมามามาเป็นมาเผา เผาถ่านนะครับ นอกจากเราได้ถ่านแล้วเรายังได้น้ำส้มควันไม้นะครับครับ เรานำไปใช้ในการฉีด เพื่อป้องกันเชื้อราในดินนะครับโดยมีการผสมน้ำ หนึ่ง หนึ่งซีซีต่อ น้ำ ยี่สิบ ยี่สิบลิตรแต่ว่ามันมันส่วนส่วนผสมนี้มันไม่ไม่ตายตัวแน่นอนแล้วแต่ละคนไปปรับใช้นะครับก็ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับ
ครับก็มาชมในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นข้าวฟ่างนะครับ ซึ่งจะนำมาทำเป็นอาหารสัตว์นะครับ ในส่วนความรู้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวมาชมจากวิทยากรได้เลยครับ
ครับแปลงนี้นะครับเป็นแปลงสาธิต การปลูกข้าวฟ่างนะครับ เพื่อใช้ ในเรื่องของอาหารนะครับ ข้าวฟ่างนี้ ไปใช้ส่วนประกอบการทำขนมด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าก่อนที่เราจะทำแปลงนี้นะครับ บริเวณนี้จะไม่มีตัวผึ้ง จะไม่มีตัวต่อเลยนะครับแต่ว่าณวันนี้พอเรามีแปลง ข้าวฟ่างครับมีตัวผึ้งนะครับถ้าเราสังเกต เราเราสังเกตเห็นจะมีมีตัวผึ้งอยู่และก็ตัวต่อด้วยนะครับ ตัวต่อมันจะมา ผสม นะครับมาหาอาหารที่ดอกข้าวฟ่างนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันเป็นความหลากหลายของ ของอาหารนะครับมีมีมีแมลงมาช่วยผสมเกสรนะครับซึ่งอนาคต เราจะได้เห็นว่า โคกหนองนาแห่งนี้นะครับจะมี จะมีความสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมานะครับเพราะว่ายังไม่พร้อมเยอะนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนครับ
ครับก็สำหรับ ความรู้นะครับในแหล่งเรียนรู้ในชุมชนอำเภอลำทับนะครับ ก็ ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในส่วนเพิ่มเติมยังไงนะครับ เดี๋ยวไปนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ